5 ข้อที่ผู้หญิงมักทำพลาดในช่วงเริ่มเดท ลองมาดูกันว่ามีอะไรบ้าง ข้อแรกเลยนะครับ พูดถึงข้อด้อยตัวเองนะฮะไม่รู้เป็นอะไรนะครับ พอเดทแรกมานั่งเจอกันหรือช่วงแรกๆนะฮะจะนั่งพูดถึงบางทีพูดถึงข้อด้อยตัวเอง ผู้ชายบางทีเดทผู้หญิงเราก็มองว่าคุณสวย แต่มาถึงก็แบบ วันนี้ไม่มั่นใจในตัวเองเลย ช่วงนี้รู้สึกว่าแขนใหญ่เราก็นั่งมองแขน ตอนแรกไม่ได้มองแขนนะมองอาจจะมองหน้าอกมองอะไรอยู่แขนใหญ่เว้ยจนวันนี้ไม่ได้ทำอะไรวันนี้หน้าสดมา หน้าสดมาเราก็นั่งดู ช่วงนี้รู้สึกว่ามีพุงเราก็มองพุงมีพุงเว้ยตอนนี้รู้สึกว่าสะโพกใหญ่ขาใหญ่ พูดทำไม ตอนแรกเราไม่ได้มองสิ่งนั้น แต่พอคุณขยี้ให้ดูทีละจุดก็โอ้ใช่หน้าสดแขนใหญ่โอ้พุงยื่นขาใหญ่ ไม่เอาดีกว่า บางคนก็มาถึงก็ข้อด้อยตัวเองพูดถึงเรื่องไฟแนนซ์เรื่องเงินเรื่องทองพูดถึงชีวิตบัดซบที่บ้านแฟนเก่าอย่างนั้นอย่างนี้โอ้ยมันเป็นเรื่องไม่ควรพูดในเดทแรกๆหรือในช่วงแรกที่จีบกับคนจริงๆเรื่องแฟนเก่าไม่ต้องพูดเลยไม่ต้องมาพูดเรื่องนี้ข้อด้อยของตัวเองบางทีผู้ชายเขาไม่ได้มองแต่พอคุณไปขยี้ตรงจุดนั้นเขาก็เลยไปโฟกัสและเขาก็เลยเห็นโดยเฉพาะเกี่ยวกับรูปร่างไม่ต้องมาพูดบางคนผอมจะตายช่วงนี้อ้วน ลมพัดจะปลิวอยู่แล้วต้องการให้พูดว่าแบบไม่หรอกคุณหุ่นดีหรือเปล่าแต่บางทีผู้ชายก็ไม่ได้พูดแบบนั้นเขาก็แค่มองแล้วก็รู้สึกว่าแบบ อันนี้คือข้อแรกอย่าไปทำนะข้อที่2ครับเขาบอก playing hard to get เกินเหตุก็คือเล่นตัวเกินเหตุนั่นแหละผู้หญิงบางคนไม่รู้เป็นอะไรนะครับพูดเป็นต่อยหอยคุยกับเพื่อน friendly ทุกอย่างแต่ว่าชอบใครปุ๊บนิ่งฮะนิ่ง ไม่คุยเขามาทักก็ทำคำตอบคำนะครับหรือบางคนพอมาจีบกันปุ๊บอยากได้นะใจจะขาดโอ้ยใจจะขาดคุยกับเพื่อนนี่แบบมือสั่นตีนสั่นแต่พอเข้ามาคุยปุ๊บแข็ง ทำคำตอบคำกลับบ้านไปนั่งรอให้เขาโทรมาผู้ชายก็ทักมาก็ตอบไปแล้วก็ไปคิดว่าการทักผู้ชายไปก่อนเนี่ยมันจะกลายเป็นเรื่องเสียหน้าผมบอกคุณทักใครไปก่อนมันไม่เกี่ยวว่าคุณง่ายหรือไม่ง่ายนะตราบใดที่คุณยังไม่ไปนอนกับเขาเนี่ยยังไงคุณก็ไม่ง่ายทักได้เล่นให้เป็นโปรยเสน่ห์ให้เขารู้สึกว่าเขาอยากจะวิ่งตามคุณหลายครั้งครับใน club gig มีคนปรึกษาเข้ามานะครับบอกผู้ชายหายไปแล้วนะครับเพราะว่าอะไรคุยกันมาเดือนกว่านะครับไม่เคยทักเขาก่อนเลยสักครั้งเดียวผู้ชายเป็นคนทักมาตลอดแล้วพอสักเดือนครึ่งผู้ชายเลิกทักมาก็ไปเหมาเอาว่าผู้ชายคนนี้ไม่มีความจริงใจเขาไม่ทักเรามาแล้วเอาปะโถคุณใครเขาจะไปทักคุณตลอดจ้าเขาก็นึกว่าคุณไม่ชอบเขาทักมาเดือนนึงแล้วคุณไม่เคยทักเขาไปเลยสักทีนึงก่อนหรือไม่เคยชวนเขาไปไหนก่อนอะไรก่อนเลยสักครั้งเดียว1เดือนผู้ชายมันก็ถอดใจแล้วเพราะเขาคิดว่าคุณไม่ชอบอย่าไปทำแบบนี้เขาเรียกว่า playing hard to get เกินเหตุเล่นให้เป็น ถ้าเกิดว่าใครไม่เป็นในข้อนี้ Flirting Bible คัมภีร์เสน่ห์ของทาง Club Gig ทักเข้ามาได้นะครับ จะบอกคุณเป็น step step พูดอย่างไรทำยังไงส่งรูปยังไงทำยังไงให้เขาละเมอหาคุณก่อนนอนอันนี้จะบอกไว้นะครับทีละ step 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 ทำง่ายเป็นขั้นๆแล้วคุณจะรู้ว่าเสน่ห์เหล่านี้มีจริงตามไปดูข้อ 3 สิ่งที่ผู้ชายไม่ชอบเลยนะครับคือผู้หญิงพูดอ้อมค้อมให้ผู้ชายเดาเอาเองมูนี้ไม่ค่อยได้ไปไหนด้วยกันเลยผู้ชายนั่งฟังแปลว่าอะไรวะเมื่อ3วันที่แล้วก็เพิ่งพาไปกินข้าวมาไปดูหนังมาจริงๆคุณอยากให้เขาพาออกไปแต่คุณใช้การพูดอ้อมไม่ใช่ positive พูดลอยๆกลายเป็นว่าบางคนก็จะทะเลาะกันเพราะผู้ชายนึกว่าถูก blame ถูกกล่าวหาก็เพิ่งพาไปเมื่อ3วันที่แล้วไงอะไรยังไงนู่นนี่นั่นทำไมเธอไม่เห็นค่าอะไรแบบนั้นเลยงงนะครับอยากได้อะไรก็จะอ้อมไปเรื่อยๆผู้ชายนี่ง่ายมากเลยพูดตรงๆอยากให้พาไปเที่ยวเธอเสาร์นี้ว่างไหมพาฉันไปชะอำหน่อยจบถ้ามันไปได้มันไปถ้ามันไปไม่ได้เขาก็จะบอกอาทิตย์นี้ไม่ว่างขอเป็นอาทิตย์หน้าแค่นี้เองง่ายมากอย่าอ้อมเพราะถ้าอ้อมเมื่อไหร่ผู้ชายจะงงผู้ชายมันพวก solution base สมองมันตรงๆอยากได้อะไรจากผู้ชายอย่าไปอ้อมถ้าอ้อมคุณจะไม่ได้อะไรนะครับนอกจากความปวดหัวน่ารำคาญข้อต่อไปทำซ้ำตำราเขาเรียกว่า reassurance นะครับรักไหมอ่ะ คิดถึงไหมอ่ะฮะผู้ชายบอกรักค่ะคิดถึงไหมโอ้ที่สุดในโลกบ่ายมาอีกแล้วคิดถึงยังอ่ะ รักเปล่าอ่ะไม่รักใช่ไหมอ่ะยังรักอยู่ไหมอ่ะเป็นอะไร สำหรับผู้ชายที่เราบอกไปแล้วว่ารักแล้วแล้วก็คิดถึงแล้วก็โอเคแล้วนานๆถามทีเสียงสองสนุกสนุกในจังหวะเหมาะสมโอเคแต่ถ้าถามทุกวันเนี่ยมัน annoying มากนะมันเหมือนกับเจอเด็กคนหนึ่งที่นั่งถามอะไรสักอย่างหนึ่งเรื่องเดิมซ้ำๆๆๆๆๆๆเหมือนอธิบายไม่เข้าใจสักทีเข้าใจว่าอยากได้ยินทุกวันนะครับแต่ผู้ชายส่วนมากนะบางคนก็มีนะที่แบบบอกรักแฟนทุกวันอะไรแบบนี้ก็มีแต่ส่วนมากผู้ชายจะไม่ค่อยชอบพูดนะฮะมันกระดากปากดังนั้น reassurance ในการถามซ้ำๆๆๆในเรื่องเดิมๆเนี่ยอย่าไปทำเพราะมันจะทำให้เสน่ห์คุณลดฮวบหายไปข้อสุดท้ายอันนี้พลาดสุดๆเลยนะครับไปซีเรียสกับความรักในจังหวะที่คุณต้อง play นะช่วงแรกของความสัมพันธ์เป็นจังหวะที่คุณต้อง play หรือคุณต้องเล่นให้มันเป็นจังหวะหรือว่าเป็นช่วงที่มันสนุกโดยเฉพาะช่วง3เดือนแรกหรือ90วันแรกแต่ผู้หญิงส่วนมากพลาดฮะ15วันแรกครึ่งเดือน30วันพอตกลงได้คำว่าแฟนมาปุ๊บมันยังไม่จบคุณต้องเล่นต่อนะครับต้องเล่นให้เป็นต้องโปรยเสน่ห์ต้องแบบขี้เล่นต้อง colorful อะไรแบบนี้ต่อไปให้เขาเป็นแฟนแล้วก็ไม่ได้หยุดต้องให้เขาวิ่งตามคุณต่อแต่ผู้หญิงจะบอก งั้นจบแล้วพอเป็นแฟนแล้วคราวนี้ซีเรียสเลยนะครับบางคนจะลากไปเจอพ่อแม่หลายคนเยอะทีเดียวพลาดจุดนี้คือนึกว่าจะปิดจ็อบได้แต่มันปิดไม่ได้พาไปหาพ่อแม่คุณลากเข้าสังคมคุณบางทีก็ลงรูปลงเฟซลงอะไรแบบอัดเต็มที่เลยบอกว่านี่ของกู อะไรแบบนี้นะครับทำให้ผู้ชายรู้สึกตกใจนะฮะพอรู้สึกว่าแบบเฮ้ยโอ้โหเปลี่ยนเป็นหน้ามือเป็นหลังมือเลยว่าจะซีเรียสนะฮะบางทีพอทำแบบนี้แล้วพอผู้ชายเขาเริ่มถอยผมยังไม่อยากไปบ้านคุณแปลว่าเขาไม่รักมันยังไม่ถึงเวลาใจเย็นๆเอา5ข้อนี้ดูซิว่าเป็นไหมแล้วลองไปปรับดูถ้าทำไม่เป็นคัมภีร์เสน่ห์ Flirting Bible แล้วคุณจะเปลี่ยนคุณเป็นอีกหนึ่งคนลองดูทักมาที่ clubgig ครับ